เฮ็ดหยัง
มันสิเสียได้กล้อง
มาให้
เฮ็ดหยังนั่น เอา
นั่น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 
เอา เอาเอา
นั่นนั่นนั่นบ่คุยป้าป้าไปเลยเด้น่ะ
ป๊าป๊า
ครับ
ไปเลยไปเลยมันบ่คุยนั่นนั่น
บ่คุยบ่ โอ้
ป๊าป๊า
ครับ อ้ายได้หยัง
ลาลาลา
อ้ายได้หยัง กระเป๋าติ
จุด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 
จุๆ
ใน
ๆ ๆ
เอามาไปเอามา
กระเป๋า มาให้ มาให้ละ
บ่ให้ดอก บ่ให้ดอก
โอ้ โอ้ เจ็บ
กินข้าวนำหยังแม่
นั่น มันจึงเข้ากับอันหมูปิ้งแล้วก็อ้อมอีปู
ป๊าด อ่อมปู
เออ
กินเหมือนกันเลย
จะได้พี่เจ๋ ของพี่
พริกบ่ได้ใส่
อืม
อ่า
โอ้โอ
ฟันนี่นี่
ไม่หยัง
นั่น
อืมสลีด
เอ๊ะ
<chuckles>
เหรอ
มาสวย
เอ้ย
มาสวย
มันจะเป็นมากสวยมากงามเนาะ โอ้
หามาเลย
เอ้ย แหงเบิ่งแหงตะคือคักบาทนี่
<laughs>
เว้ยเว้ยเว้ย
เออ
นั่นป้าป้าปิด โทรศัพท์เหรอ
ป๊าป๊า
ครับ อ้ายบ่คุยบ่
ป๊าป๊า
ครับ ไอ้ก้องกิน
อันนี้อ่ะ
หือ
อันนี้อ่ะ
อะหยังลูก
อ่ะเอายายตุ้มหูยายมา
ตำมวยกันเด้
อันนั้นของแม่หญิงเด้ลูก
อืม
ไอ้ก้อง อันนั้นของแม่หญิงแหม
อันนี้ของไอ้ก่อน
โอ้ย ของแม่หญิงของยายเด้
นั่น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 
เออ
ไม่หยังกัดมึงก็ดู
นุ่งค่ะ
มึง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  มันเป็นมดติ
หมด
ไหนล่ะ มาใกล้ๆยายดูแม่
เลยกด ตาม เลยกดติดตาม อะไรกดติดตามหรอ
ให้กดติดตามหยังลูก
อืม
อ่ะ นานานา นา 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 โอ้ อาฮ่า
ถามป้าป๋ามันกินข้าวกับหยัง
มันคอยกันยัง
กินข้าวนำอ่อมกะปู
อ่ะ
เด็ก
เออ
จะมาเจ็บอะไร
ใส่หยังบ่ได้
นั่น นั่น หักแล้ว
เอออย่าไปเฮ็ดนะ
เออนั่น นั่น นั่น
อะโอ
โอ้ยมันสิหักเลยนะกล้อง
มันหักแล้ว
เก็บเก็บไว้ เก็บไว้ลูก
หักตรงไหน
ซ่อมแหม ตายแน่เลย พังแน่
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได
ไปซื้อใหม่มาให้ยายไป
เฮ็ดจังได
ไปซื้อใหม่แหม
นั่น
เฮ็ดจังไดเนี่ย
อ้าว เอาเงินไป
ว่า
มาเอาเงินมา
พี่พี่มาคุยกันกับป้าป๋าเลย
จัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า
อื
ร้างแล้ว
ม
จะจะ ผม ผมยำยำยำ
โอ้ย อยากกินตำบักหุ่ง ไอ้ก้องหนาวบ่ เอ้า เอาบ่อยากคุยไปแล้วเด้อ
นั่นป้าป๋าไปแล้วเออ เบิ่งมัน แต่ละ
ไปจังไหนเนี่ย ไปจังไหน ไปจังไหน ไปจังไหนเนี่ย ไปจังไหน
หือ
อ๋อ ไปจังไหนดี อ่ะ ก็จากลูก
เอ้า คือหาย